สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท ดี ซี Consultant เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำดีที่พ่อทำยังอยู่กับโด่งศิระนะครับ วันนี้รับหน้าที่พิธีกรแทนอาตุ๋ยกับน้องเปยครับยังติดภารกิจครับ หลายคนบอกว่าโอ๊ยคิดถึงพี่โด่งจังเลยอะไรเงี้ยเราก็อยู่กันแบบสดใสน่ารักแบบนี้ครับกับรายการที่เราทำความดีเพื่อพ่อของเรา ตอนนี้เรายังอยู่กับคุณกิติชัยไกลก่อกิจครับ ซี อี โอ ของโซซุโก้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้ลูกเรือของเรากำลังจะทำการสาธิตคู่มือความปลอดภัยในเที่ยวบินให้กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง ในกรณีที่เครื่องบินหยุดบิน หยุดกระพือปีก ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่าน หยิบพัดที่อยู่ด้านหน้าของท่าน ออกมาช่วยกระพือแทนปีกของเครื่องบิน ผ้าถุงสำหรับตีโป่งจะอยู่ใต้เบาะที่นั่งของท่าน กรุณาสวมผ้าถุง จากทางปลายของผ้าถุง ดึงขึ้น ปิดที่หน้าผากของท่าน เมื่อเครื่องบินจอดลงสู่ทะเล ขอให้ท่านกระโดดลงและลงไปตีโป่ง แล้วอะไรต่อนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้ค่ะทำดีที่พ่อทำ เราจะมาพูดคุยกับ ซี อี โอ ผู้บริหารนะคะ ซึ่งมียูนิฟอร์มเป็นเอกลักษณ์มากๆ และมีการบริหารแบบแหวกแนวที่ไม่เหมือนใครค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับท่าน ซี อี โอ นะคะ ไม่ได้ว่าจะมาฝากตัวเองเข้าทำงาน แต่วิธีคิดของเขายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ โอเค เธอไม่ไปเหรอ You มีแฟนหรือยัง You have a mirror or not? Mirror?
Wife.
อ๋ออ๋อขอโทษ <laughs> ความเป็นที่สุดของพระเจ้าอยู่หัวที่พี่ดุงประทับใจพระองค์ท่านนะคะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยามาฮ่าฟิลาโนและฟิโอเร่หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอโทษนะคะ คืออยากจะมาพบกับเอ่อ ซี อี โอ ของที่นี่อะค่ะ ท่านจะต้องใส่สูทแล้วก็นั่งบริหารอยู่ภายในห้องใช่ไหมคะ
ไม่มีอะจ้ะ <laughs> ใช่
อย่าบอกว่าคุณพี่เป็น ซี อี โอ นะคะ คุณคุณเอ่อไหน ซี อี โอ ของคุณนะคะ ช่วยชี้มาหน่อยได้ไหมคะ
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
ไหนคะ คนนี้ ซี อี โอ เหรอคะ ขอสวัสดีก่อนนะคะท่าน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ซีอีโอ นะคะ คุณพาธีสารสินนะคะ
จ้าจ้า
เอ่อพี่ดุงคะทำไมพี่ดุงเนี่ยถึงได้ สบายสบายกับการ บริหารเรื่องของการเอาเอาเรื่องแก่งแต่งตัวก่อนนะคะไม่เห็นเหมือนภาพลักษณ์ของผู้บริหารทั่วไปเลยค่ะ
มันใส่สูทแล้วมันดูไม่ดีไม่ไหวแล้วจ้ะมันมันอึดอัดเราอ้วนแล้ว
นะคะ อ๋อเป็นเรื่องของ
การแต่งตัวมันให้มันดูมันวัยรุ่นเพราะเราห้าสิบแล้วถ้าแต่งตัวใส่สูทมาดูแก่มาก
ให้มันดูเข้ากับเรา คะ พี่แล้วพอแต่งตัวอย่างนี้มาทำให้บรรยากาศในการทำงานของออฟฟิศของนกแอร์เงี้ยค่ะดูเป็นครอบครัวมากขึ้นมาหรือว่า
จ้ะ ก็ ไม่รู้เนี่ยเขาครอบครัวกันอยู่เปล่านี่จะเละใช่
ก็นี่คือดูเป็นครัวอันนี้ดูเป็นครัวไทย
กันเองดีนะเพราะเวลาเวลาเรียกกันก็ตะโกนข้ามกันอะไรเงี้ย
อืม
ตะโกนจะเรียกใครก็จะตะโกนนี่โต๊ะอยู่ใช่ไหมเนี่ยนี่โต๊ะนี่โต๊ะอยู่ป่ะ ใช่ไหมเห็นรูปเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยรก
คือชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดไงคะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อืม ทุ่มเทให้กับองค์กร
ใช่ค่ะ
ทุ่มมาก
ทุกอย่างเลยขนมาหมดค่ะ
เขาอยู่มาหลายปีแล้วเขาอยู่มาตั้งแต่ต้น
อ๋
ค่ะ
อยู่มานานมากเพราะฉะนั้นถึงรกขนาดนี้
อ แล้วมีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากค่ะ
นี่เก็บมาแปดปีแล้วเก็บมาแปดปีเก็บเก็บ
ใช่ มีความสุขแต่ ซีอี โอ มีความทุกข์
เก็บมาแปดปีอย่างเงี้ยโอ้โหตายแล้ว Where you from? France, right? France.
You มีแฟนหรือยัง You have a Mia or not? เมีย
Wife?
อ๋ออ๋อขอโทษ
<laughs>
เดี๋ยวขอไปดูห้อง ซี อี โอ นะคะ
มาดูเลยจะว่าเละขนาดไหน
อยากจะดูความหรูหรานะคะของห้องของผู้บริหารสูงสุด
แมคโคร สินค้าครบบริการดีราคาถูก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาถึงในห้องพี่ดุงแล้วเนี่ย
โอเค
ขอคุยหน่อยค่ะการที่ทำให้นกแอร์เนี่ยเป็นขวัญใจของคนไทยบินอย่างมีรอยยิ้ม
อืม
อืมพี่มีแรงบันดาลใจอะไรที่ได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบริหารคะ
คือสิ่งที่พี่เองเนี่ย เชื่อใน ในหลวงของเราเนี่ยคือหนึ่งในด้านของการจริงใจ ในการทำงานของเรา ในด้านของการที่ช่วยเหลือคนมีความอดทน แล้วก็ไม่ยิง
เราเห็นท่านเป็นอย่างนั้นตลอด
เป็นอย่างนั้นตลอดซึ่งซึ่งพี่เองก็ได้มีโอกาสได้สัมผัส
เนาะค่ะ
ในหลวง
ค่ะใช่ใช่
สองสามทีในชีวิตของเรา
ค่ะ
ก็เห็นได้ชัดเจนว่าท่านเป็น
ท่านทำจริง
พระองค์แบบนั้นทำจริง เราเอานำสิ่งที่ ที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยเอามาใช้ใน ในชีวิตประจำวันเหมือนกัน
พี่ดุงเอามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สิ่งสิ่งแรกที่เราได้ก็คือความสุขในด้านของเห็นพนักงานของเรามีความสุขในการทำงาน
นี่คือความสุขอะคะ
นี่คือความสุขของพี่เองแล้วเราเราก็จะมีความสุขเวลาเห็นเขามีความสุขเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่มาทำสายการบินนกแอร์เองพี่บอกได้เลยว่าเงินเดือนพี่ลดหายไปครึ่งนึงนะจากสมัยก่อนเนี่ยก็จนลงแต่ว่าตราบใดที่เรามีความสุขในการที่เรา ทำงานแล้วก็ความสุขที่จะ deliver อะไรให้กับคนอื่นเขาได้เนี่ยเราก็อยากจะทำ
อันนี้มันคือความพอเพียงว่ะ
ก็เป็นพอเพียงชนิดหนึ่งก็คือพอเพียงของเรามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินหรือความรวยหรืออะไรพวกนี้มันอยู่ที่ตรงที่เราสามารถ
เนาะ มันได้คุณค่าอื่นๆไงพี่
ใช่ใช่นี่คือเป็นสิ่งที่พี่คิดมาตลอด
มันก็เลยทำให้
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราดูกับพนักงานแล้วก็เป็นเพื่อนกับพนักงาน เราไม่ต้องคิดมากเราไม่ต้องมีอีโก้เราไม่ต้องแต่งตัวเราไม่ต้อง show off เราไม่
เราไม่ต้องรู้
ไม่ต้องหรูหราพี่เป็นคนที่ไม่หรูหราเลยกางเกงขาดนาฬิกาสวอชอะไรเงี้ยคือนี่เป็นสิ่งที่เราชอบ
อืม อืมอืมความเป็นที่สุดของพระเจ้าอยู่หัวที่พี่ดุงประทับใจพระองค์ท่านนะคะ
คือความที่ท่านไม่ใช่ เป็นอย่างที่เราคิดว่าพระราชาควรจะเป็น
เออ
ถ้าเราไปดูในการ์ตูนพระราชาเนี่ยเราก็จะในในในวอลต์ดิสนีย์อะไรก็จะเป็น very special very เรียกอะไรแบบ วิสมลามาก
วิริสมาลา
ปราสาทใหญ่โตใช่ไหมนี่คือเป็นภาพคนมองว่า
แล้วต้อง มีระบำโชว์อ่า
อะไรแบบนี้แบบคล้ายๆกับชีกอะ
อ่าค่ะ
ซึ่งท่านไม่เป็นเลย
ค่ะ
นั่นคือเป็นความแตกต่าง และเป็นความเป็นจริงของท่านที่ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า พระราชาในความฝันของคนนี้มันมันไม่มันไม่ใช่เป็นเป็นภาพเฉยๆ
อืม
ที่จริงคือสิ่งที่ท่านได้ พิสูจน์มามาตลอด
ทำอืม
แล้วเวลาท่านตรัส ต่อหน้าพี่พี่ที่ได้ฟังมา ท่านก็จะตรัสถามว่าคนเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่านะคะนี่พี่บุ๋งพี่ดุงบอกว่าเคยเข้าเฝ้าพระองค์ท่านมีโอกาสได้เข้าเฝ้าหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะแล้วท่านรับสั่งอะไรบ้างเรากราบบังคมทูลอะไรบ้างและความประทับใจอะไรพี่ดุงจะมาเล่าในทำดีที่พ่อทำในครั้งหน้าค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พี่ดุงลาด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีซีชื่นชมทุกความดีครับ